โอ้ขอบคุณครับถ้ามาหาดใหญ่ก็มาอุดหนุน สิริขวัญด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับดีใจ
บ๊ายบาย
อุดหนุนน้องน้องชื่ออะไรครับ น้องเบียร์มาอุดหนุนน้องเบียร์นะครับร้าน สวีทไดฟุกุนะครับฝากไว้ด้วยนะคะทุกคน ได้ครับ ขอบคุณครับทุกคนอย่าลืมมาอุดหนุนนะ
เดี๋ยวพอหนุนลูกชิ้นลูกชิ้นข้างหลัง
ลูกชิ้นเหรอ
นี่ <laughs> ไม่ต้องซื้อข้าวกินแล้วนะพี่ดิว
ตอนนี้ไม่ต้องซื้อข้าว อันนี้ให้พี่เหรอ วีขอบคุณครับริสกีเพิ่มพูนสลามอะลัยกุม อ่า อ่าแล้วก็ร้านลูกชิ้นนะครับซุปเปอร์บอลนะครับทุกคนอยู่ติดกับร้านขนมเค้กเมื่อกี้นะครับ สวัสดีนะครับคนไหนที่มาร้านซุปเปอร์บอลนะครับทุกคนก็อยู่ที่ชั้นจีนะวันนี้มาอุดหนุนได้นะครับลูกชิ้นนะครับอร่อยอร่อยนะครับแต่ยังไม่ได้กินแต่ว่าวันนี้จะ ร้านนี้ร้านนี้อะไรอ่ะ วันนี้อ้าวตอนแรกว่าหิวข้าวแล้วไม่ต้องซื้อแล้ว ขอบคุณครับลิสกีเพิ่มพูนนะได้ครับ อ่าให้ ให้เลขาพี่ถ่ายให้ อ่าอันนี้ของหนูใช่ไหม
แล้วหันไปหน้าร้านไหมพอ
นะ อ่าน่ารัก ร้านปลาทูแม่กลองนะครับ ขอบคุณครับ อ่า มีแต่คนสวยๆคนหาดใหญ่ โอเค ขอบคุณครับ น่ารักมากเฉาก๊วย เฉาก๊วย ร้านเฉาก๊วยโบราณนะครับคนไหนที่มาชั้นจีเซ็นทรัลหาดใหญ่นะครับก็อย่าลืมมาอุดหนุนเฉาก๊วยโบราณด้วยนะครับอยู่ข้างๆ เค เอฟ ซี เลยครับทุกคนก็สามารถมาอุดหนุนกันได้นะครับราคาน่ารักด้วยนะครับ เกรงใจแล้วนะมันหลายร้านแล้วอ่ะ เอฟ ซี พี่ดิวเกรงใจแล้วนะไม่ให้จ่ายจริงๆหรอ กำลังใจหรอขอบคุณมากครับขอบคุณมากหนูเป็นคนที่ไหน ปัตตานี อ่าพอดีพี่ดิวไปช่วยปัตตานีด้วย
กับหนูยังไม่มีลูก
อ่า ถ่ายหน้าร้านก็ได้ ขอบคุณครับอ่ะรอคุ้มครอง ต้นอย่าลืมมาอุดหนุนน้องนะครับชั้นจีอันนี้เนื้อเนื้อย่าง เนื้อย่างฮาลาลร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอบคุณครับ มันเยอะแล้วนะลูก มันจะขาดทุนเจ้านายจะว่าเอา อ๋อ ทุกคนมีแต่คนน่ารักเลยอ่ะ ขอบคุณครับ ให้จริงเหรอ เท่าไหร่